จะสาธิตเรื่องการจับผึ้งนะครับ อันนี้มีความชำนาญมากเป็นครั้งแรกนะครับ อันนี้ก็มีความชำนาญมากนะครับก็เป็นครั้งแรกที่จับผึ้งนะครับอุปกรณ์ที่ใช้ก็มีชุด มีด แล้วก็ที่ใส่รวงผึ้งนะครับถังหรือกะละมังก็ได้นะครับ อยากอยากดูก็เชิญมาดูเชิญตามมานะครับ
ครับ ตามหน่วยกล้าตายไปครับผม ของกสิกรรมธรรมชาติคนสวนครับตำบลโคกหาน ไปหารังผึ้งครับใน ในกสิกรรมธรรมชาติคนสวนนี่มีอยู่เกือบร้อยรังครับผม ที่ทำไว้นี่ นี่ครับ
นี่ครับ นี่
เช็คดูก่อนครับว่ามีผึ้งหรือเปล่ามีน้ำผึ้งหรือเปล่า เปิดขวาแล้วก็ยกขวารังครับ
แต่ว่าไม่ค่อยเห็นตัวมันเท่าไหร่ครับ คือว่าไปแต่เรียวหลักนี่
อ๋อมดเข้าแล้วครับตัวนี้
อย่าหมดบุ๊กเลยนะ
อันนี้มดมดเข้าครับ
เออหมดมันบุกเลยนะครับไอ้ยาลังกา
มีไหมครับอ๋อมีใช้ได้อยู่ครับ ตัดได้ข้างๆครับ เหลือไว้ตรงกลางนิดหนึ่งฮะ
อะไรหนูอยู่ข้างหลัง
นี่ครับยก
นกข้างหลังเนาะสีขาวๆอยู่
ยกขึ้นมาแล้ว
เนาะ
หายเลยหายเลย
ไม่ทราบครับ
หายตังเบิดนั้นเลย
จับเสียวๆครับตอนนี้เพราะว่า <laughs> ตัวมันมาวนเวียนอยู่ข้างหน้านะครับ
เอาไปเลย
ให้แต่ตังให้แต่พี่กวยตังให้ไปเลย
ปาดเลยนะ
มานี่ปัดปัดไปตั้งดึกอ่ะ
ให้ ให้จีขึ้นเบิ้ลเลยก็ตัดเอามือจับเลย เอามือกันแกวก
ตัวนี้หยับเสียวๆนะครับโอ้ยขาดนะครับขาดนะครับ
หรือหักหมด โอ้
ตัวนี้ถูกใจไปแล้วนะครับ ว้าย อืม
เอาครับเสร็จไปแล้วหนึ่งรังครับ โอ้ยโอ้ยคนถ่ายต้องเกือบวิ่งแล้วครับ
ปรากฏว่าใส่ถุงมือผิดนะครับ
ไปต่อครับ โอ้ยตามไปมั่วแล้วครับปิดก่อนต้องต้องมาแก้ไขอุปกรณ์ก่อนครับ
โอ้ย
ผึ้ง
ก่อนเลย
ผึ้งเข้าอยู่ในข้างในครับผมแต่ว่ายังไม่ทันใช้ครับ มันเหม็นปากครับ <laughs> ผึ้งไม่กล้าใช้ เหม็นควันบุหรี่
โอ้ยนี่ไม่ใจได้ต้องมือนี้ใจรู้ปุบปับปุบปับเลยเหรอ
อ้าว ไม่มีอะตรงนี้ครับ
เช็คก่อนครับ รังนี้ว่ามีหรือเปล่า เช็คว่ามีน้ำผึ้งไหม ครับ
ตอนนี้ลูกค้าออเดอร์มาเยอะครับ
ตอนนี้ ผู้ชำนาญ
ส่งไม่ทันต้องตัด บ่อยขึ้นครับ
ผู้ชำนาญการ
โดน โดนก็ไปหลายดอกครับ
โอ้
อืม
ร่วงแล้วครับ
อืม ไม่ต้องตัดไปตึ้งโน้นกันนะหนู เอาแต่หนังตึ้ง
เอาแล้วครับตัวนี้ครับ ตอนนี้กำลังตัดรังผึ้งครับผู้ชำนาญการ ผึ้งอื้อหมดครับ
โดนก็ไปหนึ่งดอกอีกแล้วครับ
เอาครับเอาครับโอเคครับผม โอ้วิ่งก่อนครับ เอาครับไปหารังอีกรังครับเกือบร้อยรังครับที่ กสิกรรมธรรมชาติคนสวนครับ ว่ากำลังจะทำเพิ่มอยู่ วิธีการเลี้ยงผึ้ง เราก็ ลงทุนครั้งเดียวครับลงทุนทำรังมัน ทำให้มันมาอยู่ทำบ้านให้มันอยู่แล้วก็ ไม่ต้องให้อาหารอะไรมันเลยครับปลูกไว้เอาไว้ที่ร่มๆที่ต้นที่ไร่ใต้ต้นไม้ใต้ต้นอะไรก็ได้ ไม่ฉีดยาไม่ฉีดยาฆ่าแมลงไม่ฉีดยาผึ้งมันอยู่มาอยู่เองครับ อยู่ใกล้ริมน้ำยิ่งดีครับ นี่อีกรังครับ เมื่อกี้คนถ่ายวีโอโดนชัยที่หัวล้านแล้วครับ พอดีคนถ่ายหัวล้านนิดๆล้านไม่มากครับ <laughs> ครับ ครับ
ไปเลยโอ้วันนี้เลยแบบ
นู่นที่ขอบลังนู่นมันติดอยู่ขอบลังหน่อยเห็นไหมหนามพึ่งไป
เห็นไหมน้องเก่งเก่งเห็นไหม ได้ไหม เอ๊ะจะตูนไหมเนี่ย
เดี๋ยวติดติดติดอูตังติดอูตัง ติดอูตัง
นู่นที่ขอบขอบลังไง
น้ำผึ้งเยอะเลยครับเนี่ย
ติดอูตังไม่ไปกล้วย
ครับ
อ่า
โดนอีกแล้วครับโดนอีกแล้วครับ โอ้ยิบตาตุ้งมือปีไม่ได้พ้นเลยเนาะ
โอเคครับผม โอเคน้ำผึ้งเยอะเลยอันนี้
โดนเข้าไปหลายดอกแล้วครับ
นี่ถ้า ถ้าเราอยากให้รังมันแก่มันกันเยอะนะ
โอ้ ติดเบื้องกันเนาะ
ผู้ชำนาญการโดนชัยตลอดครับนี่เดี๋ยว
เดี๋ยว
ใช่แล้ว เปิดรังต่อไปครับ มีไหม เห็นไหม
นี่นะโว้ย ไม่เก่งเก่งเก่ง
เอานิดเดียวครับ
ได้ได้
ไหน ได้ครับนี่ประมาณ
อ้าวเก๋ได้ได้นะโว้ยนี่ แทงไปเลยครับไปเลยได้เลยเอาเลย
โอเคครับ เสร็จไปแล้วครับ ไปรังอื่นครับ
โอ้เบื้องไปด้วยกันนะ
มาหาผึ้งก็ได้ ได้ขนุนไปรูปหนึ่งครับ กำลังสุกพอดีครับ ไปรังต่อไปครับผม ไปแล้ว มาแล้วครับ บุกมาแล้วครับ มาแล้วครับ วิ่งครับหลังนู้นหลังนู้น
โอ้เดี๋ยวไปหาตั้งก่อนนะเดี๋ยวก่อน ไปหาตั้งก่อนตรงนู้นก็ยังรังอยู่
ผม
ไม่มีครับ
กำลังเช็คครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีใครย้ายไป
โอ้มีนิดนึง มีนิดนึงครับ
เดี๋ยวขวาดูเลยครับผม
ไม่เยอะไม่เยอะ
คนถ่ายวิดีโอเตรียมวิ่งครับ <laughs> เตรียมมีดเลยครับตอนตอนนี้ยังไม่ยกไม่ยังไม่ยกรังดีเตรียมมีดก่อน เตรียมมีดชักแล้ววิ่งครับ <laughs> ชักมีดแล้วก็วิ่งครับเอาไว้ตายเอาไว้ตาย
มาอยู่
วิ่งก่อน มีนิดเดียวน้อง
ไม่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 เอา
นี่ครับ มีนิดหนึ่งครับรังนี้เดี๋ยวไปรังใหม่ครับ